วันนี้เราก็จะมาสรุป คู่โต๊ด เด่นคู่โต๊ดบนนะคะ แล้วก็3ตัวบน ชุดเด่นแล้วก็3ตัวบนชุดโต๊ด ให้เพื่อนๆไปตัดเอง อันนี้ก็ เป็นกฎนะคะอ่าน เป็นข้อมูลที่เราเก็บ จากหลายๆสำนัก ชนเด่นมาจับเป็นชุดคู่โต๊ดบน อันนี้เป็น2ตัวบนที่ เราเน้นค่ะ ที่ว่าหน้ามาที่สุดมี9ชุดค่ะ เปอร์เซ็นต์ มา แต่เราไม่จับเลขเบิ้ลนะคะแต่ถ้าเลขเบิ้ลก็ ให้เน้น6คู่โต๊ด6ให้ไว้ค่ะ ก็มี16 36 56และ06ถ้าจะเป็นเลขเบิ้ลก็ให้ไปจับหามเอานะ ต่อมาเราก็จะให้เป็นชุด ชุด3ตัวบน โดยใช้คู่โต๊ดเมื่อกี้นะคะจับกับสูตรของเราอันนี้ก็ จะขีดเน้นให้แต่เพื่อนๆคนไหน มีเลขในใจถูกใจก็ มาดึงไปได้นะคะ นี่เราให้เพื่อเป็นแนวทางค่ะ48ชุดเนี่ยหลุดยากค่ะถ้าเลขไม่เบิ้ลไม่หาม3ตัวจะอยู่ในนี้ เพื่อนๆก็ไปจับเอาแล้วกัน อันนี้เป็นชุดที่เราคิดว่ามาหน้ามา ทั้งหมดก็48ชุด เลขหน้ามาใน3ตัวบน เพื่อนๆหาเลขเด่นมาตัดออกนะคะ เด่นบน110หน่วยเล่น แล้วหา2ตัวเน้นๆมาใส่เอา หรือจะดูในคลิปเราก่อนหน้านี้ก็ได้ค่ะเราลง2ตัวบน ชุดเน้นๆให้แล้วจาก13สำนัก เดี๋ยว จะลงคลิปสรุป2ตัวบน2ตัวล่างชุดเน้นให้ก่อนหวยออก อาจจะเป็นวันพรุ่งนี้ จะลงให้อีกครั้งหนึ่งค่ะวันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ